กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมพวกผมเช่นเคยเนาะ TANDIKATER นั่นเองนะครับก็ในวันนี้นะครับก็ห่างหายกันไปนานเหลือเกินนะครับในช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีภารกิจเยอะแยะมากมายนะครับก็อาจจะได้ลงในช่วงของวันศุกร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับส่วนวันปกติก็อาจจะไม่ได้ลงนะครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับจะเป็นการจัดอันดับเกมประจำสัปดาห์หรือว่าเกมมาใหม่ประจำวันศุกร์สัปดาห์การจัดอันดับกันอีกเช่นเคยนะครับก็ในสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีเกมมาใหม่หรือว่าเกมเปิดตัวใน store ไทยค่อนข้างจะเยอะนะครับสำหรับใครที่รอคอยเกมไหนหรือว่ามองหาเกมใหม่เล่นอยู่นะครับก็อย่าลืมห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราเนี่ยจะไปดูกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้ด้วยนะสำหรับใครที่ขอเกมมาสามารถขอมาได้ใต้ล่างของทุกคลิปเลยเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาด้วยกันไปดูกันในคลิปกันเลยดีกว่าไปดูกันเลย
Bring me to life, bring me to life.
เราก็มาอยู่สำหรับเกมแรกนะสำหรับเกมแรกเนี่ยใครที่มองหาเกมเล่นชิวๆเล่นสนุกเล่นเพลินๆเล่นอยู่นะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Dino Clash นะครับสำหรับเกม Dino Clash เนี่ยจะเป็นเกมแนววางแผนกลยุทธ์ที่จะจัดทีมไดโนเสาร์หรือว่านักรบในยุคหินของเรานะครับเพื่อนำมาต่อสู้กับฝั่งตรงข้ามตัวเกมเนี่ยจะเล่นเป็นระบบ auto นะครับจะเล่นแบบให้มันตีเองเราเนี่ยแค่กด summon เราเนี่ยสามารถจัดทีมจะเป็นพลธนูหรือว่านักรบตีใกล้หรือว่าไดโนเสาร์ก็สามารถอัญเชิญออกมาได้แต่ว่าตัวเกมเนี่ยจะมีระบบการสุ่มตัวละครด้วยนะก็คือแบบอาจจะได้สุ่มตัวละครได้ตัวดีๆก็เอามาเล่นได้แล้วก็เกมเนี่ยจะมีด่านให้เราเนี่ยไปเล่นกันมากถึง500กว่าด่านเลยนะครับก็เป็นอีกเกมที่ท่านจะเล่นสนุกเล่นเพลินได้แล้วก็เกมนี้เล่นด้วยระบบแนวตั้งนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม
Bring me to life, bring me to life. I can't believe how it all turned dark. Bring me to life.
เกมที่2เนี่ยต้องบอกเลยว่าหลายคนน่าจะรอคอยกันอยู่นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่านิโนคุนิซึ่งตัวเกมนี้ครับเป็นเกมที่เปิดตัวใน store นอกมานานแล้วนะครับแล้วก็เพิ่งมาเปิดใน store ไทยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตัวเกมจะมีภาษาไทยให้เราไปเล่นกันด้วยนะครับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนว MMORPG นะครับตะลุยด่านตะลุย dungeon ไปเรื่อยแล้วก็เล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับต้องบอกเลยว่ากราฟิกภายในเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยมากมายเพราะว่ามันจะใช้ตัวของ Unreal Engine ในการเล่นเลยนะครับคือแบบภาพอลังการงานสร้างมากๆแล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีตัวละครให้เราเลือกเล่นอยู่5ตัวละครแต่ว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถเลือกเพศได้มันจะ fix เลยให้เราเลือกเล่นแต่ว่าตัวเกมจะสามารถแต่งหน้าแต่งชุดตัวละครได้ นะครับแล้วก็แต่ละสายตัวละครก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับภาพมวลในการเล่นเกมนี้นะครับสามารถปรับได้ตามที่เราต้องการเลยว่าภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่สวยงามมากๆเกมนะครับมีระบบ auto มีระบบอัปเกรดหรือว่ามีระบบ skill ต่างๆที่จะทำให้เราเนี่ยมีความสนุกเพิ่มมากขึ้นได้นะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เกมนี้มีให้โหลดใน store ไทยแล้วก็รีบไปโหลดรีบไปเล่นกันได้นะครับผม ชื่นชอบเล่นเกม PC ถ้าบอกมามือถืออยู่นะครับก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Street of Rage 4นะครับสำหรับตัวเกมนะครับจะเป็นเกมแนวแอคชั่นเดินหน้าตะลุยผ่านด่านไปเรื่อยนะครับแล้วก็เนื้อเรื่องภายในเกมเนี่ยจะพูดถึงเหล่าอันธพาลของเมืองนะครับแล้วเราเนี่ยก็ต้องไปช่วยเมืองหรือว่ากอบกู้เมืองมาให้ได้ซึ่งภายในเกมเนี่ยจะมีตัวละครต่างๆให้เราเลือกเล่นค่อนข้างที่เยอะแล้วก็แต่ละตัวละครมี skill แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็มีความที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับตัวเกมนะครับยังสามารถเล่น co-op เล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้ด้วยเล่นกับเพื่อนได้ด้วยเช่นเดียวกันมีระบบการเชื่อมต่อจอย controller ด้วยนะครับสำหรับใครที่แบบเล่นในจอยมือถือแล้วไม่มันอยากต่อจอยนะครับก็สามารถต่อได้แล้วก็ตัวเกมจะมี 12 ด่านให้เราไปเล่นกันด้วยตัวเกมนะครับจะมีภาพกราฟิกออกแนว 2D นะครับก็คือมันจะออกแนวการ์ตูนหน่อยๆแล้วก็ภาพมุมมองในการเล่นก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนี้นะครับเกมนี้เป็นเกมเสียตังค์ด้วยนะครับสำหรับใครที่มีงบนะครับก็สามารถเข้าไปซื้อกันได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีตังค์รอมันลดราคาก่อนก็ได้นะครับผม สำหรับเกมที่ 4 เนี่ยก็เป็นเกมที่เอาใจของที่ชอบเล่นเกมแนว roguelite นะครับก็คือเกมที่มีชื่อว่า Downfall นะสำหรับเกม Downfall เนี่ยจะเป็นเกม roguelite Action Shooting นะครับที่จะอยู่ในธีมในโลกของแวมไพร์นั่นแหละเราเนี่ยจะได้สวมบทบาทเป็นนักแม่นปืนที่จะลงไปตะลุย dungeon ซึ่ง dungeon เนี่ยก็จะมีพวก monster หรือว่าปีศาจเยอะแยะมากมายเราเนี่ยจะสามารถเลือกอาวุธปืนได้เยอะแยะมากมายมีทั้งตัวของไรเฟิล machine gun ลูกซองหรือว่าจะเป็น rocket launcher นะครับก็ได้เช่นเดียวกันมีระบบการอัปเกรดต่างๆมีระบบการ craft item ต่างๆด้วยนะครับแล้วก็เกมนี้จะเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆก็กราฟิกภายในตัวเกมนะครับภาพกราฟิกภายในตัวเกมเนี่ยจะเป็นภาพกราฟิกออกแนวสไตล์แบบคลาสสิกหน่อยๆนะครับมันจะเป็นแบบยุค 90 หน่อยๆนะครับเนาะภาพในการเล่นเกมนี้นะครับก็จะเป็นภาพมองด้านข้างนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม สำหรับเกมครึ่งทางเนี่ยก็เป็นเกมที่ท่านจะเปิดใน PC แล้วก็จะนำมาลงมือถือกันอีกแล้วนะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่านาฬิกา Base Point Mobile นะครับซึ่งเกมนาฬิกาเนี่ยจะเป็นเกมแนว Battle Royale ที่จะบุผสมแนวกังฟูหรือว่ากำลังภายในเข้าไปด้วยนะครับตัวเกมเนี่ยจะมี skill ตัวละครแต่ละตัวที่แตกต่างกันไป แล้วก็มีอาวุธให้เราเล่นเนี่ยเยอะแยะมากมาย แต่ละอาวุธก็จะมีท่าผสมด้วยนะถ้าแต่ละอาวุธก็จะมีความแตกต่างกันไปแล้วก็จะมีความแรงแตกต่างกันไปด้วยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการเล่นเกมนี้เกมนี้ยังไม่เปิดให้เราเล่นนะครับเพิ่งจะประกาศปล่อยตัวเนาะสำหรับใครที่รอคอยเกมนี้อยู่นะครับก็สามารถไปลงทะเบียนในแอป TapTap กันได้นะครับภาพกราฟิกภายในเกมที่จะลงนะครับผมว่าค่อนข้างจะกินสเปคแล้วก็มีความสวยงามมากๆแน่นอนภาพในการเล่นเกมนี้ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับก็คือบุคคลที่3นะครับเนาะ เกมที่6เนี่ยใครที่มองหาเกมแนวรถส่งของ แล้วก็มาหาเกมใหม่ๆเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Moto City นะครับสำหรับเกม Moto City เนี่ยจะเป็นเกมที่เราเนี่ยจะรับบทเป็นคนส่งของที่จะรับส่งของไปในที่ต่างๆนะครับมันจะอารมณ์คล้ายๆตัวของพวก LINE MAN พวก Grab นะครับประมาณนั้นที่เราเนี่ยต้องไปรับออเดอร์แล้วก็นำไปส่งให้ลูกค้าให้ได้ทันเวลาแล้วก็จะได้เงินมาอัปเกรดรถของเรา แล้วก็ทำให้รถของเราเนี่ยมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้น เกมนะครับจะเป็นระบบ Open World แล้วก็มุมมองในการเล่นเกมนี้นะครับจะเป็นมุมมองภาพบุคคลที่3นะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับผม เกมที่7เนี่ยก็จะมีชื่อว่า Perfect Ride นะครับส่วนเกม Perfect Ride เนี่ยจะเป็นเกมเล่นชิวๆกันอีกแล้วนะครับที่จะเล่นชิวๆโดยที่เราเนี่ยเล่นด้วยมือเดียวนะครับก็คือเกมแนวสเก็ตบอร์ดนั่นเองนะครับเนาะสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนวสเก็ตบอร์ดที่จะมีความน่ารักภายในตัวอยู่แล้วนะครับซึ่งตัวเกมนะครับจะสามารถแต่งตัวละครได้เยอะแยะมากมายนะครับก็อย่างเช่นตัวของชุดหมวกหรือว่าสเก็ตบอร์ดของเรา แล้วก็ไม่ได้มีเพียงแค่แต่งตัวละครอย่างเดียว เราเนี่ยสามารถสร้างด่านแล้วก็มาเล่นด้วยตัวเองได้นะครับแล้วก็ตัวเกมนี้ครับจะสามารถแสดงท่วงท่าต่างๆ เพื่อให้มีได้คะแนนเยอะแล้วก็เอาตังค์เนี่ยมาแต่งตัวละครได้นะครับเนาะภาพกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกที่มือถือสเปคต่ำสามารถเล่นได้ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองบุคคลที่3การเล่นก็เป็นระบบแนวตั้งนะครับเนาะ
I used to sleep with open eyes. I used to pray.
เกมที่8เนี่ยก็ใจคนที่ชอบเล่นเกมแนวสไปเดอร์แมนแล้วก็มองหาเกมแนวสไปเดอร์แมนเล่นอยู่เนี่ยก็คือต้องมาลองเล่นเกมนี้ก็ได้นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Spider Hero 2 นะครับสำหรับเกมนี้เป็นเกมภาคต่อจาก Spider Hero เนาะก็แต่ว่าเกมภาคแรกเนี่ยก็น่าจะโดนถอดออกจาก Play Store ไปแล้วนะครับตัวเกมนี้จะปรับภาพกราฟิกให้เป็นแบบ 3D หรือว่าภาพมองบุคคลที่ 3 นั่นเอง แล้วก็ภาพกราฟิกเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่ทำมาได้ค่อนข้างจะดี แต่ว่าการอัปเกรด skill หรือว่าการต่อยต่างๆ ก็จะคล้ายๆเดิมนะครับ แต่ว่าตัวเกมก็ปรับให้พัฒนามีความสวยงามเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ระบบ quest หรือว่าระบบด่านต่างๆเนี่ยก็ยังคงคอนเซปต์เดิมก็คือเล่นผ่านด่านไปเรื่อยแล้วก็ไปสู้กับบอสในแต่ละด่านด้วยนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้เนี่ยก็สามารถไปลองโหลดไปลองเล่นเกมนี้ก็ได้ skill ภายในเกมค่อนข้างที่เยอะให้เราไปอัปเกรดกันนะครับเนาะ ตัวเกมรองอันดับเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Rocket Bot Royale นะครับสำหรับเกมนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Battle Royale ที่จะอยู่ในสไตล์รถถังยิงกัน แต่ว่าเป็นแนว Battle Royale เนาะแล้วก็ตัวเกมนี้นะครับเป็นเกม PC มาก่อน แล้วก็ตัวเกมเนี่ยค่อนข้างจะทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆ ซึ่งในเกมเนี่ยจะมีรถถังเยอะแยะมากมายให้เราไปเลือกใช้ค่อนข้างที่เยอะเลยทีเดียวแต่ละคันนั้นก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปด้วยนะครับเนาะกราฟิกภายในเกมก็ถือว่าเหมาะสำหรับมือถือสเปคต่ำเลยนะครับแล้วก็เล่นกับผู้เล่นคนอื่นได้เลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเกมนี้ก็สามารถเข้าไปลองโหลดเข้าไปลองเล่นเกมนี้กันได้นะครับเนาะ
When the night is falling, I feel the darkness calling, like I'm afraid to love. No one can see me now.
สำหรับเกมสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเกมแนวสนุกสนุกเล่นมันๆนะฮะก็คือเกมที่มีชื่อว่า The Suitcase นะครับเนาะสำหรับตัวเกมเนี่ยจะมีเนื้อเรื่องประมาณว่าให้เราเนี่ยไปเอากระเป๋าเดินทาง ซึ่งในการไปเอาเนี่ยก็จะมีพวกโจรหรือว่าพวกตำรวจต่างๆ ที่ดักรอเราอยู่ แต่ว่าตำรวจเนี่ยไม่ได้ช่วยเรานะคือจะยิงโจรแม้กระทั่งโจรแล้วก็เราด้วยนะครับเราเนี่ยก็ต้องพยายามลอบเร้นนะครับค่อยๆเข้าไปเพื่อไม่ให้เขาเนี่ยจับได้นะแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเรายังสามารถใช้อาวุธต่างๆ เพื่อทำให้เราเนี่ยไม่ได้เสียเลือดจนเกินไปด้วยนะครับก็สำหรับตัวเกมก็เป็นเกมที่ท่านจะเล่นสนุกเล่นเพลินๆแล้วก็กราฟิกภายในเกมเนี่ยค่อนข้างที่ทำออกมาแนว polygon เกมเนี่ยจะสามารถเล่น local เล่นกับเพื่อนได้ด้วย หรือว่าการเปิด hotspot เล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับภาพกราฟิกก็ถือว่าเป็นภาพกราฟิกออกแนว polygon ภาพในการเล่นเกมนี้ก็จะเป็นภาพมองมุมสูงนะครับเนาะ ก็มีกันบ้างสลับ 10 เกมมาใหม่ประจำสัปดาห์ที่เอามาให้ท่านผู้ชมได้โหลดได้เล่นกันนะครับก็หวังว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะชื่นชอบคลิปนี้กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นการจัดอันดับเกมอะไรก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม